สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน เอค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะเพื่อนเป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันนะคะ และช่วงนี้นะคะในหลาย ๆ ประเทศนะคะ ก็มีสัญญาณที่ดีนะคะในการเปิดประเทศเนาะบางประเทศก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวรวมถึงการไปทำงานแล้วก็ไปเรียนนะคะสำหรับเพื่อน ๆ ที่กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานหรือไปท่องเที่ยวนะคะ ก็อาจจะมีบางคนนะคะที่ยังไม่มี Passport เนาะแล้วก็บางคนก็อาจจะ Passport อาจจะหมดอายุนะคะ ก็กำลังจะมองหาว่าเออจะต่อ Passport ที่ไหนดี จะไปทำที่ไหนดีนะคะ แล้ววันนี้นะคะเอจะมาแนะนำสถานที่ที่สามารถทำ Passport ได้ในต่างจังหวัดนะคะ เพราะอาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้าในกรุงเทพเนาะเพราะว่าอาจจะเดินทางลำบากนะคะ ถึงแม้ว่าในต่างจังหวัดนะคะ จะมีไม่ครบทุกจังหวัดนะคะ แต่ก็ดีมากๆเลยสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะเป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวนะคะ ก็มาฟังกันเลยค่ะว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ ในต่างจังหวัดนะคะมี สิบแปด สถานที่ด้วยกันนะคะ เป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวนะคะ มาดูที่แรกกันเลยนะคะว่าที่ไหนนะคะ เป็นสถานที่ทำหนังสือเดินทางชั่วคราวที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์ประชุมและการแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด ค่ะ อาคารรวงผึ้งนะคะ เข้าไปประตูที่ ห้า นะคะ ถนนเรียบคลองชลประทาน ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมจะขึ้นให้ตรงนี้ด้วยนะคะ วันเวลาทำการนะคะ คือเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเวลาราชการนะคะแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ที่ต่อมานะคะเป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดเชียงรายค่ะ ตั้งอยู่ที่อาคารองค์การบริหารส่วนตำบลอบจ หลังใหม่ชั้นที่หนึ่งนะคะ ถนนศูนย์ราชการตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูสถานที่ที่ทำหนังสือเดินทางที่ภาคกลางกันค่ะ เป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกชั้น จี นะคะ ตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็วันทำการนะคะ ก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงถึงหกโมงเย็นเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์บริการร่วมจังหวัดนครสวรรค์ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีชั้นสองนะคะ สาขาสองนะคะ ถนนมาตุรีนะคะตำบลนครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดอุดรธานีค่ะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ อุดรธานีชั้น สาม ถนนประจักษ์ศิลปาคม ตำบลมาบแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ ต่อมานะคะเป็นสำนักงานหนังสือเดินทางที่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นหลังเก่าชั้นหนึ่งนะคะ ศูนย์ราชการตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนะคะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ต่อมานะคะเป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตั้งอยู่ที่อาคารศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั้นหนึ่งนะคะ ด้านหลังฝั่งทิศตะวันตกค่ะตำบลแจละแมอำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ต่อมานะคะมาที่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมาชั้น สาม นะคะ ถนนมิตรภาพหนองคายตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ ต่อมานะคะสำนักงานหนังสือเดินทางที่ เก้า แล้วนะคะ อยู่ที่อีสานเหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตั้งอยู่ที่โครงการบุรีรัมย์คาสเซิลนะคะ ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ต่อมาค่ะอันดับที่ สิบ ค่ะสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดหนองคายค่ะ ตั้งอยู่ที่สำนักงานออกหนังสือเดินทางผ่านแดนชั้น สอง ศูนย์แสดง และจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปตำบลในเมืองอำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ต่อมาค่ะอันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ เป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดพัทยาค่ะ นะคะตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าพัทยาอเวนิวชั้นหนึ่งนะคะ ถนนพัทยาสายสองตำบลหนองปรือนะคะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ต่อมาค่ะสำนักงานทำหนังสือเดินทางชั่วคราวนะคะ อันดับที่ สิบสอง แล้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่อยู่อยู่ที่อาคารลานค้าชุมชน ถนนเลียบเนินตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ต่อมาอันดับที่ สิบสาม นะคะสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดเพชรบุรีค่ะ อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันเพชรบุรีชั้น สอง นะคะตำบลสมอปรือนะคะอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สิบโมงถึงหกโมงค่ะ ต่อมาอันดับที่ สิบสี่ นะคะสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว สุราษฎร์ธานีค่ะมาภาคใต้แล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่ห้างสะไทยการ์เด้นพลาซ่าชั้น สาม ถนนตราดใหม่อำเภอตราดอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เปิดตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ ต่อมาอันดับที่ สิบห้า นะคะสำนักหนังสือเดินทางชั่วคราวภูเก็ตค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเฟสติวัลนะคะชั้น บี นะคะตำบล วิชิตนะคะอำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตค่ะ เปิดตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะคะ สิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ ต่อมานะคะสำนักงานทำหนังสือเดินทางชั่วคราวในเขตภาคใต้เหมือนกันค่ะนครศรีธรรมราชนะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าชั้น สาม ค่ะตำบล นาสารอำเภอพระพรหมนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เปิดจันทร์ถึงศุกร์นะคะ สิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ ต่อมานะคะสำนักงานหนังสือเดินทางจังหวัดสงขลาค่ะ ตั้งอยู่ที่อาคารโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ใกล้กับท่าแพขนานยนต์นะคะอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลานะคะ เปิดตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะคะแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ต่อมาค่ะเป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวนะคะ อันดับสุดท้ายแล้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดยะลาค่ะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ สอบตนะคะ ถนนสุขยางอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาค่ะ วันทำการนะคะจะเปิดเฉพาะวันจันทร์วันอังคารวันพฤหัสเท่านั้นนะคะ เวลาแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูค่าธรรมเนียมการทำพาสปอร์ตกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะการทำพาสปอร์ตมีการปรับเปลี่ยนจำนวนปีใหม่นะคะ แต่ก่อนนะคะเขาให้ทำได้แค่ ห้า ปีเท่านั้นก็หมดอายุแล้วแล้วต่อใหม่ใช่ไหมคะตอนนี้เขาจะมีให้เลือก ห้า ปีกับ สิบ ปีนะคะ แล้วค่าธรรมเนียมก็จะต่างกันด้วยค่ะ และสำหรับค่าธรรมเนียมการทำพาสปอร์ตนะคะ เป็นพาสปอร์ตแบบธรรมดานะคะ Passport สำหรับ ห้า ปีนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และ Passport สำหรับ สิบ ปีจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ และสำหรับ Passport ด่วนพิเศษก็มีนะคะ สามารถรับเล่มได้ในวันเดียวกันจะจ่ายอยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ ส่วนการติดต่อรับ Passport นะคะ สามารถไปรับได้ณสถานที่ที่เพื่อนๆไปทำนะคะ หรือต้องการที่จะให้จัดส่งทางไปรษณีย์นะคะ ก็มีบริการด้วยนะคะ และค่าไปรษณีย์เพื่อนๆจะต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองค่ะ ถ้าเพื่อนอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเอจะขึ้นไว้ให้นะคะ ส่วนการทำพาสปอร์ตทางฝั่งกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเอจะทำให้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวในต่างจังหวัดนะคะ ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีครบทุกจังหวัดนะคะ แต่ก็มีทุกภาคเลยนะคะ ทางภาคเหนือ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆจังหวัดไหนเขตไหนนะคะ ที่สะดวกเดินทางไปก็ลองเลือกว่าเราจะไปทำหนังสือเดินทางไปต่อหนังสือเดินทางที่ที่ไหนดีนะคะ เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกค่ะ ส่วนมากแล้วนะคะ จะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ แต่ถ้า สถานที่ที่ไปทำหนังสือเดินทางนั้นอยู่ในห้างนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ จะเปิด สิบโมงนะคะ แล้วก็ปิดประมาณหกโมงเย็นนะคะ ข้อมูลในวันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะที่กำลังเตรียมตัวนะคะ ไปท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าเขามีการเปิดประเทศหลายๆประเทศแล้วให้ท่องเที่ยวได้นะคะ ก็บางคนก็ เตรียมตัวที่เดินทางไปทำงานนะคะ หรือไปเรียนนะคะ และบางคนก็ยังไม่มีหนังสือเดินทางยังไม่มีพาสปอร์ต หรือบางคนก็ทำไว้นานแล้วหมดอายุไปแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเขา ได้มีการทำพาสปอร์ตแบบเดียวนะคะ อยู่ที่ ห้า ปีนะคะ ตอนนี้มีการเพิ่มจำนวนปีการหมดอายุนะคะ อยู่ที่ สิบ ปีนะคะ แต่ว่า ก็ต้อง จ่ายเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทนะคะ คลิปในวันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้างนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ และคลิปหน้านะคะ พบกับสถานที่ที่จะเดินทางไปทำพาสปอร์ตที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เราจะสามารถไปยื่นวีซ่านิวซีแลนด์ได้ว่าที่ไหนนะ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะว่าถ้าเราอยากจะไปทำหนังสือเดินทาง แล้วก็ทำวีซ่านิวซีแลนด์เนี่ย เราจะต้องไปทำที่ไหนเป็นที่เดียวกันหรือเปล่านะคะ เอขอเก็บไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับเอใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย